ขอเจริญพร พ่อออกแม่ออก มื้อนี้ เป็นวันศีล เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เมื่อฮอดวันศีลวันพระเช่นนี้ เฮาท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ในคุณงามความดี มีจิตใจ ยินดี ในทานในศีล ในพระพุทธศาสนา ก็พากันมาประชุมกัน เพื่อให้ทาน เพื่อรักษาศีล เพื่อฟังธรรม ความเป็นจริง ชีวิตของคนที่ใช้กันในสังคมทุกมื้อนี้ บางคนก็ประมาท บางคนก็บ่ประมาท หลายคนประมาทในชีวิตนะ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าประมาทในชีวิต เพราะหยัง เพราะว่า เวลาในชีวิตเนี่ย เหลือน้อย เหลือน้อยหมายความว่าเหลือบ่หลาย จังได้จึงว่าเหลือบ่หลาย ที่เหลือบ่หลาย พวกเราบ่ฮู้ว่า มื้ออื่นนี้เราสิมีโอกาส ได้เห็นหรือบ่ คือมื้ออื่นนั้นมันมี แต่เราสิมีโอกาสได้เห็นมื้ออื่นหรือบ่เนี่ย บ่แน่นอนคือกัน ฉะนั้นถ้าเรา ได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดี เช่นมีโอกาสให้ให้ทาน มีโอกาสรักษาศีล มีโอกาสภาวนา ควร ควรบำเพ็ญ ควรสร้างก่อ ควรสะสมเอาไว้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย ภัยก็มีหลายอย่าง อันตรายก็มีหลายด้าน เมื่อเรามีโอกาสได้สร้างคุณงามความดี มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ฟัง ได้ฟังธรรมะ มีโอกาสได้ฟังข้อคิดในอย่างแบบนี้ ควรใช้โอกาสที่ดีแบบนี้ ในการสร้างคุณงามความดี ทานที่เราบ่เคยเฮ็ด ควรเฮ็ดนะ ศีลที่ควร ศีลที่ยังบ่เคยรักษา ควรรักษา แม้กระทั่งการไหว้พระสวดมนต์ การภาวนาเนี่ย ถ้าบ่เคยทำควรทำนะ ถ้าบ่เคยเฮ็ดควรเฮ็ด นี่ถ้าเฮ็ดอยู่แล้วก็ควร ควรรักษาไว้ให้ดี ควรสืบต่อ ควรก่อสร้าง ເພາະວ່າຖ້າບໍ່ເຮັດເອົາໄວ້ເນີ້ຍ ມື້ຕໍ່ໄປມັນອາດຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດກໍໄດ້ ຄົນໂບຮານເພິ່ນຍັງບອກວ່າ ຢ່າປະໝາດໃນຊີວິດ ຢ່າຄິດວ່າເຮົາຊິບໍ່ມີວັນຕາຍ ຄວາມຕາຍເນີ້ຍມັນບໍ່ເລືອກນະ ວ່າຈະເປັນເດັກ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ ເປັນຄົນຈົນ ເປັນຄົນລວຍ ເປັນຄົນມີຊື່ສຽງ ເປັນຄົນມີອຳນາດ ເປັນນາຍົກ ເປັນປະທານປະເທດ ຫຼືເປັນປະທານາທິບໍດີ ຢ່າງແບບນີ້ ຫຼືກະທັ່ງເປັນພະເຈົ້າມະຫາຊີວິດ ເປັນພະເຈົ້າຈັກກະພັດ ຢ່າງແບບນີ້ ຂະໜາດພະພຸດທະເຈົ້າເອງ ຍັງໜີຄວາມຕາຍບໍ່ພົ້ນ ທີ່ຈິງພະພຸດທະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໜີນະ ແຕ່ວ່າ ໝາຍຄວາມວ່າມັນ ຄວາມຕາຍມັນມາເຖິງກະທັ່ງພະພຸດທະເຈົ້າ ສິ່ງທີ່ພະພຸດ ສິ່ງທີ່ພະພຸດທະເຈົ້າພະຍາຍາມສັ່ງສອນຢູ່ສະເໝີ ຄືຈົງຢູ່ດ້ວຍຄວາມບໍ່ປະໝາດ ບໍ່ປະໝາດໃນຊີວິດ ໝາຍຄວາມວ່າບໍ່ຄວນປະໝາດວ່າເຮົາຊິມີອາຍຸຍືນຍາວນານແບບນີ້ ໃນຄວາມເປັນຈິງມັນອາດຈະບໍ່ນານກໍໄດ້ ບໍ່ຄວນປະໝາດໃນໂລກ ໃນໂລຄາພະຍາທິອັນນະ ບາງຄົນບອກວ່າເຮົາບໍ່ເຈັບບໍ່ປ່ວຍບໍ່ເປັນຫຍັງ ໃນຄວາມເປັນຈິງນີ້ນະ ເປັນນະ ທຸກຄົນເປັນໂລກ ເພາະຮ່າງກາຍຂອງຄົນເນີ້ຍເປັນທີ່ເກີດຂອງໂລກ ຮ່າງກາຍເນີ້ຍເປັນ ເປັນຮັງຂອງໂລກ ເປັນເຮືອນຂອງໂລກ ລອງໄປກວດເບິ່ງກໍໄດ້ ຊີວິດຂອງ ຂອງ ຂອງຄົນເຮົາ ຮ່າງກາຍຂອງຄົນເຮົາເນີ້ຍ ຖ້າບໍ່ມີໂລກໜຶ່ງກໍມີໂລກໜຶ່ງ ຢ່າງນ້ອຍກໍມີໂລກຊະລາ ເຫັນບໍ່ ເຮົາບອກວ່າເຮົາເປັນຍັງເປັນໜຸ່ມສາວ ຍັງເປັນໜຸ່ມສາວຢູ່ ຍັງບໍ່ທັນແກ່ເທື່ອ ຄວາມຈິງບໍ່ແມ່ນນະ ທີ່ຈິງຄົນອາຍຸສາວປີມັນກໍແກ່ໄດ້ສາວປີ ຄົນອາຍຸສິບປີມັນກໍແກ່ໄດ້ສິບປີ ໂລກຊະລາ ຊະລາມາແລ້ວໄດ້ສິບປີ ຊະລາມາແລ້ວສາວປີ ຊະລາມາແລ້ວສາມສິບປີ ຢ່າງເงี้ย ບໍ່ຄວນປະໝາດໃນໄວ ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາຍັງເປັນເດັກນ້ອຍຢູ່ບໍ່ຕາຍ ຄວາມເປັນຈິງເດັກນ້ອຍຕາຍໄປຫຼາຍແລ້ວນະ ອືມ ບໍ່ຄວນປະໝາດ ຫຼາຍຄົນປະໝາດບອກວ່າແກ່ກ່ອນຊິ ຈຶ່ງຊິເຂົ້າວັດ ບາງທີມັນບໍ່ທັນແກ່ ມັນຕາຍກ່ອນຕິ ແລ້ວດູ ອືມ ພະພຸດທະເຈົ້າຈຶ່ງວ່າວ່າສັງຂານທັງຫຼາຍທັງປວງ ມັນບໍ່ທ່ຽງ ບາງຄົນຄິດວ່າມັນຊິທ່ຽງ ມັນຊິຢັ້ງຢືນ ສຸດທ້າຍມັນບໍ່ທ່ຽງ ມັນບໍ່ຢັ້ງຢືນ เรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงบ่เที่ยง หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็สิ่งบ่มีชีวิตบ่เที่ยง แผ่นดินก็บ่เที่ยงนะน้ำก็บ่เที่ยงป่าไม้มันก็บ่เที่ยงลมมันก็บ่เที่ยงกระทั่งโลกใบนี้ยังบ่เที่ยงจักรวาลยังบ่เที่ยงเลย แล้วตัวเรามันสิเที่ยงบ่ มันบ่เที่ยง แท้จริงมันเที่ยงอยู่นะ มันเที่ยงแท้ที่จะตาย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ย ควรสร้างประโยชน์ตนเองสร้างประโยชน์คนอื่นให้ถึงพร้อมด้วยความบ่ประมาท ถ้ามีโอกาสแล้วจงใช้โอกาสนี้ ใช้ชีวิตนี้ใช้ร่างกายนี้ ในการ เล็งสร้างคุณงามความดี แล้วเฮ็ดให้มันถึงที่สุด หมายความว่าให้สุดความสามารถ ให้สุดความสามารถ ความสามารถของร่างกายความสามารถของจิตใจ ก่อนที่เราจะบ่มีโอกาสได้เฮ็ดก่อนที่เรา จะบ่มีโอกาสได้สร้าง เพราะเวลาในโลกมนุษย์เนี่ย มันเลื่อนน้อยลงทุกวันทุกวันนะอย่างวันผ่านไปคืนผ่านไปเดือนผ่านไปปีผ่านไป ชีวิตของเราก็ ใกล้ ใกล้ความตายมาทุกวันนะใกล้ป่าช้ามาทุกวัน บาง บางคน บ่ได้คิดแบบนั้นนะคิดว่าสบายสบาย มีเงินอยู่ มีรถขี่ มีเงินใช้มีลูกหลาน แวดล้อมไม่อย่างแบบนี้ มันบ่แน่ ถ้ามีลูกหลานลูกหลานเขาก็จากเขาได้เขามีรถ รถก็จากเขาได้ หรือถ้ารถบ่จากเขาเขาก็จากรถได้ เขามีเฮือนไม่อย่างแบบนี้ บางทีเฮือนก็จากเขาได้ ไฟไหม้น้ำท่วมไม่อย่างแบบนี้หรือคนยึดไม่อย่างแบบนี้ หรือถ้าเฮือนบ่จากเขาเขาก็จากเฮือน มื้อนี้อยู่ อยู่ใต้สายขา มื้อหน้าอาจจะอยู่ใต้ฝ้าโลงกันนะให้ชีวิตรู้เนาะ ชีวิตเป็นของบ่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง บ่ควรประมาทในชีวิต บ่ประมาทให้จังได้บ่ประมาทก็คือ ให้มีสติ ให้มีความสำเนียกให้มีความสำนึก คือมีความระลึกระลึกทั้งทางกายระลึกทั้งจิตใจ ว่า เราสิใช้ร่างกายนี้ไปในทางใด เราสิใช้ชีวิตไปในทางใด ພິຈາລະນາໃຫ້ຖ່ອງແທ້ວ່າຮ່າງກາຍມັນທ່ຽງແທ້ແນ່ນອນບໍ່ ຫຼືບໍ່ທ່ຽງແທ້ແນ່ນອນ ເຮົາທີ່ຢູ່ເປັນເປັນໜຸ່ມເປັນສາວແບບນີ້ຕະຫຼອດໄປບໍ່ ຫຼືວ່າເຮົາແກ່ລົງທຸກວັນ ຄວນພິຈາລະນາເຖິງຄວາມຈິງຂອງຊີວິດ ໃຫ້ມັນທະລຸປູໂປ່ງ ໃຫ້ມັນໃຫ້ມັນແຈ່ມແຈ້ງ ຖ້າເຂົ້າໃຈຊີວິດຢ່າງແຈ່ມແຈ້ງວ່າຊີວິດເນີ້ຍແຂວນຢູ່ບົນເສັ້ນດ້າຍຂອງຄວາມບໍ່ແນ່ນອນ ຊີວິດເນີ້ຍແຂວນຢູ່ບົນເສັ້ນດ້າຍຂອງຄວາມຕາຍ ມັນຈະມັນຈະພະຍາຍາມສ້າງຄຸນງາມຄວາມດີເອງແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຍັງ ເພາະວ່າສັດທີ່ມີຊີວິດເນີ້ຍໂດຍພື້ນຖານເລິກໆໃນຫົວໃຈມັນຕ້ອງການຄວາມສຸກ ມັນຕ້ອງການໜີຄວາມທຸກ ຖ້າມັນຮູ້ວ່າຊີວິດບໍ່ແນ່ນອນ ຖ້າມີປັນຍາພຽງພໍ ມັນມັນລະເຫດຂອງຄວາມທຸກ ມັນສ້າງເຫດຂອງຄວາມສຸກເອງແຫຼະ ເວັ້ນແຕ່ວ່າຖ້າຈິດໃຈຍາກຈິງໆກໍ ອັນນັ້ນກໍຍົກໄວ້ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາເຈົ້າຄ່ອຍ ຖ້າໄດ້ຝຶກຝົນໄດ້ອົບຮົມມາລະດັບໜຶ່ງ ມີການສຶກສາລະດັບໜຶ່ງ ມີຢ່າງແບບເນີ້ຍ ມັນຮູ້ຊ່ອງທາງທີ່ຈະດຳເນີນຊີວິດໄປໄປສູ່ຄວາມສຸກ ໄປສູ່ຄວາມສຳເລັດເອງຈົນໄດ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍສຶກສາຊີວິດໃຫ້ຖ່ອງແທ້ວ່າອັນໃດມັນເປັນໂທດຂອງຊີວິດ ກໍພະຍາຍາມກຳຈັດປັດເປົ່າອອກໄປ ອັນໃດມັນເປັນຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນແກ່ຊີວິດ ພະຍາຍາມ ພະຍາຍາມຝຶກຝົນ ພະຍາຍາມເຮັດ ພະຍາຍາມສ້າງ ພະຍາຍາມບຳເພັນໃຫ້ເກີດເປັນເປັນນິໄສ ເປັນປັດໄຈ ໃຫ້ເກີດມີໃນໃນມັນສັນດານ ໃຫ້ເກີດມັນໃຫ້ເກີດໃນຄຸນເບິ່ງຜູ້ໃຈ ຄືຝຶກຈິດໃຈ ຝຶກຮ່າງກາຍ ຝຶກວາຈາ ມັນຢ່າງແບບນີ້ ໃຫ້ຄຸ້ນເຄີຍກັບກັບຄຸນງາມຄວາມດີເອົາໄວ້ ໝາຍຄວາມວ່າເວລາເບິ່ງກໍເບິ່ງສິ່ງທີ່ດີ ສິ່ງທີ່ງາມ ເວລາຟັງກໍໃຫ້ຟັງເລື່ອງດີເລື່ອງງາມ ເວລາຄິດກໍໃຫ້ຄິດເລື່ອງດີເລື່ອງງາມ ມັນຢ່າງແບບນີ້ ກະทั่ງເวลาเว้าเวลาจา เวลาเฮ็ดมันอย่างแบบนี้ ก็เฮ็ดบนพื้นฐานว่าให้ให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดี เป็นกรรมดี เป็นคำกรรมขาว เป็นกรรมที่ใสสะอาดอย่างแบบนี้ เพื่อว่ายังเพื่อให้ชีวิตเนี่ยดำเนินไปสู่ความสุขความเจริญ เหมือนที่เราเหมือนที่เราหวังเอาไว้ ว่าวันหนึ่งเราสิมีความสุขอย่าง ถ้าอยากมีความสุขก็ต้องสร้างสร้างเหตุของความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจของตนเองให้ได้ และเหตุที่เราสร้างคุณงามความดี เหตุที่เราสร้างเหตุของความสุขนั้นนะมันก็จะเป็นเครื่องเครื่องรองรับความสุข ก็คือเป็นเหตุให้ร่างกาย เป็นเหตุให้จิตใจเนี่ยมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนา